สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแตงนะคะ คลิปสั้นๆเลยเนาะสรุปปรัชญาของเพลโตนะคะอ่ะเราจะมาเริ่มไล่เรียงกันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะเนื้อหาวิชาปรัชญาต้องท่องนะคะ Metaphysics Epistemology Ethics ภาษาไทย อภิปรัชญา ญาณวิทยา แล้วก็จริยศาสตร์ เรามาเริ่มที่ Metaphysics ก่อนเลยค่ะ มันคล้ายๆเป็นความจริงสูงสุดของโลกและจักรวาลอะมันชั่งตวงวัดไม่ได้ ใส่ลงไปในห้องทดลองไม่ได้นะคะอ่ะเรามาไล่เรียงกันเนาะ เพลโตเรียกมันว่าทฤษฎีแบบนะคะ ภาษาไทยทฤษฎีแบบ ภาษาอังกฤษ world of form หรือ world of idea ใช้ F ตัวใหญ่ idea ตัวใหญ่เลยนะคะ ทฤษฎีแบบ อย่าลิงก์ถึง God นะ พระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องนะคะ นักเด็กๆที่มาดู คลิปนี้หวังว่าจะดูคลิปก่อนหน้านี้มาก่อนนะคะ อันนี้สรุปสั้นๆเลยเนาะ ก็คือยังไม่มีศาสนาคริสต์นะคะ พระเยซูยังไม่ประสูติเนาะ ใช้จินตนาการกลับไปในกรีกณขณะนั้นนะคะ เป็นเรื่อง metaphysics นะคะมาดูตัวอย่าง ทีนี้ครูจะขอยกตัวอย่างเนี่ยไม่เอาคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีนะคะ อะไรที่เป็นนวัตกรรมมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยตัดออกให้หมด เรากำลังจะยกตัวอย่างตามธรรมชาติเท่านั้น ยกตัวอย่างตามธรรมชาตินะคะ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนวัตกรรมเอาออกเนาะอย่างเช่นหมาอย่างเงี้ย นะคะ คือตาของเราอาจจะเห็นหมาสีดำหมาสีแดง เอ้ยขอโทษ หมาสีดำหมาสีน้ำตาลหมาสีขาวใช่ไหมอาจจะเป็นอะไรอ่ะหมาพันธุ์ไทยพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้โกลเด้นหรืออะไรก็แล้วถึง particular particular a particular dog a particular dog a particular dog สิ่งเฉพาะไง a particular dog ถูกไหมคะ แต่ในจิตของพวกเราอ่ะ ในจิตของพวกเรานะ หนูลองหลับตาปี๋เลยนะ แล้วก็มือก็ไม่ได้จับสุนัขตัวไหนนะคะ ไม่ได้กลิ่นสุนัขตัวไหน ไม่ได้เสียงเห่าสุนัขตัวไหน ต่อให้หนูนี่เกลียดหมานะจ๊ะ หนูเกลียดหมามากเลย หนูทาสแมว หนูเกลียดหมาค่ะ ไม่ยอมจับหมาเลย ลองหลับตานะ แล้วในจิตอยู่อ่ะ รู้ไหมว่าหมาคืออะไร รู้ไหม ถูก เหมือนงูก็ได้อาตัวอย่างตามธรรมชาติอยู่มาป่านนี้ยังไม่เคยจับงูเลย เห็นงูแค่ไม่กี่ครั้งในชีวิต หลับตาปีเลยตอนนี้ไม่ได้จับงูไม่ได้เห็นงูไม่ได้ดูทีวีเกี่ยวกับงู แต่รู้ไหมว่างูแปลว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย a particular dog a particular dog เนี่ยแบบของหมาเนี่ยมันอยู่ในโลกของแบบเป็นเรื่อง metaphysics อย่าลิงก์ถึง God นะคะ แบบของงูแต่ละตัวเนี่ยงูแต่ละประเภทเนี่ยสีอะไรมีพิษไม่มีพิษงูพันธุ์อะไร แต่แบบของงูมันก็คือ definition นั่นเอง อันนี้เอาแบบ simplify โอเคนะคะ แบบของมนุษย์จะเป็นสูงต่ำดำขาว คอเคซอย มองโกลอยอะไรเป็น เผ่าอะไรอินโดยุโรป จะ ต่อให้เขาพิการต่อให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นมนุษย์เขายังมีอยู่ไหม ว่าความเป็นมนุษย์คืออะไรอ่ะความเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ในโลกของแบบนะคะ เป็นเรื่อง metaphysics เนาะทีนี้มาดู innate idea ค่ะ โซคราติสเป็นครูของเพลโตเนาะโซคราติสบอกว่าอย่างบอกนะอย่าลิงก์ถึง Christianity นะคะ ยิวคริสต์อิสลามเนี่ยเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวใช่ปะแต่โซคราติสเนี่ยอายุจะไล่ๆกับพระพุทธเจ้าจะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด คือตายแต่กายจิตยังอยู่นะคะ แล้ว soul เนี่ย will enter next life จะ ร่างใหม่อะ soul ตัวเดิมอะแต่ว่าร่างใหม่นะคะ เพราะเราเกิดมา stamp at birth เกิดมาปุ๊บมีความรู้บางอย่างที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เกิดมาปุ๊บมีความรู้ที่ติดตัวบางอย่างแต่กำเนิดแต่กำเนิด แล้วอะไรก็ตามที่ติดตัวมาแต่กำเนิดมันจะสากล อะไรก็ตามที่ติดตัวมาแต่กำเนิดมันจะสากลและแจ่มอยู่ในจิตแจ่มอยู่ในจิตเลย อย่างที่บอกอีกรอบนะคะ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีเอาออกไปเลยนะ ขอตัวอย่างตามธรรมชาติ เพลโตเป็นนักคณิตศาสตร์ค่ะ ยกตัวอย่างเนี่ยหนึ่งแปลว่าอะไรอาจจะภาษาอะไรก็จะเรียกหนึ่งภาษาอังกฤษเรียกอะไร one อ่ะภาษาฝรั่งเศส un un ใช่ไหมภาษาเยอรมัน ein แล้วจะอีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยภาษาเนี่ย นะคะหนึ่งแปลว่าอะไรอ่ะหนึ่งเด็กบอกว่าหนึ่งแปลว่า one แล้ว one แปลว่าอะไรบอก one แปลว่าหนึ่งสรุปหนึ่งแปลว่า one one แปลว่าหนึ่งเคยเล่นเล่นกับเด็กเนาะมันบางทีเราสอนเด็กเล็กๆเนี่ย1บวก1เป็น2นะลูกนะ แต่เด็กๆเขาถามเราไหมคะว่าหนึ่งพี่หนึ่งแปลว่าอะไร เด็กเขาก็ไม่ถามเด็กเขาก็รู้ด้วยตัวเองถูกไหมคะ อย่างสามเหลี่ยมก็ได้เนี่ยต่อให้ไม่เคยเรียนหนังสือเลยนะ ไม่เคยไปโรงเรียนเลยก็ไก่ขอไข่ก็สะกดไม่ได้อ่านก็ไม่ออกแต่รู้ไหมว่า สามเหลี่ยมอะแปลว่าอะไร มือเราก็ไม่ได้จับอะไรเลยมือว่างเปล่าเนี่ยหลับตาด้วยไม่ได้เห็นอะไรที่สามเหลี่ยม แต่มันแจ่มอยู่ในจิตนะ โอเคนะคะเข้าใจยังอ่ะโอเคนะอ่ะทีนี้มาดูอันนี้ต้องท่องนะคะ เจาะเป็นอันเนี้ยทฤษฎีแบบเป็น metaphysics อภิปรัชญา อันนี้เป็นทฤษฎีความรู้ญาณวิทยาใครอยากสอบผ่านต้องท่อง ใครอยากสอบผ่านต้องท่องนะคะตำรามันก็มีหลายหลายเวอร์ชันของการแปลหนูก็คุณครูก็ใช้ตำราไหนก็ตำรานั้นอ่ะก็ต้องท่องกันนะคะ มีบ้างก็ต้องท่องบ้างเนาะนะคะ เห็นไหม1 2 3 4 1 2 3 4 ทุกอย่างเป็น subjective อัตนัยเราต้อง transcend transcend ด้วยปัญญาค่ะ ปัญญา ปัญญา เห็นไหมชั่งตวงวัดและรับรู้ตรงกันเห็นไหมคะวิทยาศาสตร์ สูงขึ้นมาเป็นคณิตศาสตร์1บวก1ต้องเป็น 2 อำนาจของเหตุผลแล้วสูงที่สุดก็คือทฤษฎีแบบก็คือเรื่อง metaphysics ใครอยากสอบผ่านนะคะ ท่องไปเลยนะลูก ตำราไหนก็มีหลายตำรานี่ของแมคกรอฮิลนะคะ เห็นไหมเรื่องฟอร์มนะคะ ก็ทฤษฎีแบบนั่นเองนะคะ metaphysics อย่าไปลิงก์ถึง God นะอ่ะทีนี้มาดู เพลโตเป็นนักคณิตศาสตร์ เพลโตเน้นอำนาจของเหตุผลเพราะอะไรนะคะอ่ะกลับไปทฤษฎี divided line นิดนึงเห็นไหม visible แปลว่าตามองเห็นถูกไหมคะ เนี่ยตามองเห็นวัตถุแต่ละชนิดถูกไหมคะ คือเพลโตต้องการเหมือนกับเอาชนะผัสสะทั้ง 5 ยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมคะ นักโทษกำลังจะถูกประหารชีวิตละ เพชฌฆาตมาแล้ว แต่เอาเข้าจริงเนี่ยไม่ใช่ มีคนค้าขายแล้วก็มี วัตถุอยู่บนข้างบนเห็นไหมคะ อยู่บนหัวเนี่ยแล้วคนเนี่ยก่อไฟแล้วมันก็ทำให้เกิด shadow เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราพุ่งไปที่ shadow พุ่งไปที่เงาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเพชฌฆาตจริงมีเพชฌฆาตกำลังจะมาถูกไหมแต่เข้าจริงอ่ะเห็นไหมคะ มีเป็นแบบของอยู่บนหัว เทินอยู่บนหัว เพราะฉะนั้นประเด็นคืออะไร เพลโตเปรียบเทียบที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันอยู่ในถ้ำอยากได้อะไร อยากได้วัตถุแต่ละชิ้น อยากได้วัตถุแต่ละชิ้น แต่หนูลองครูลองถามเด็กๆนะ อะไรอ่ะปล้นฆ่าชิงทรัพย์อยากจะได้ iPhone อะไร10อะไรอย่างเงี้ยครูถามจริงเถอะมันไม่ได้ยั่วตาคนดีมาขอโทษ มันไม่ได้ อ๋อถูกแล้วมันไม่ได้ยั่วตาคนดีนะลูกมันยั่วตาโจรท่องไว้มันไม่ได้ยั่วตาคนดีมันยั่วตาโจร คนที่เขามีปัญญาบริสุทธิ์ขอย้ำนะปัญญาบริสุทธิ์เขาจะแคร์ไหมเธอใช้มือถือยี่ห้ออะไรขับรถยี่ห้ออะไร เขาจะแคร์ไหมไม่แคร์เขาเห็นมันก็เป็นแค่ a particular object ถูกไหมคะ ต้อง transcend นี่ไง perfection of the soul แค่ปัญญาบริสุทธิ์เข้าถึงโลกของแบบก็เป็นเรื่อง metaphysics เห็นไหมคะ เห็นไหม Parable of the Cave เหมือนนักโทษอยู่ในถ้ำอ่ะก็แล้วเขาก็คิดว่าเราก็จะเห็นแต่ shadow เห็นแต่เงาใช่ไหมก็จะคิดว่าประสบการณ์สิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแต่พอออกมาจากถ้ำมีแสงอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเห็นเหมือนกับเห็นไหมคะ นี่ไงก็เหมือนกับอย่างเช่นคนเราอ่ะเวลาถูกเรียนทางด้าน mental skill เห็นไหม mentality อย่างเช่นคณิตศาสตร์กลับไป divided line คณิตศาสตร์อยู่ไหนลูกคณิตศาสตร์อยู่ไหนข้างบนข้างล่างคณิตศาสตร์ถูกไหมคะ แล้วก็สูงสุดก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ world of form world of idea ก็คือ goodness โอเคนะคะทีนี้มาดูเพลโตจิตวิทยากับเพลโตปรัชญาสังคมปรัชญาการเมืองนะคะ เพลโตแบ่งคนออกเป็น 3 ประเภทนะคะ เอาล่างขึ้นบนนะล่างขึ้นบน คนส่วนมาก คนส่วนน้อยเอาตรงกลางก่อน คนส่วนมาก คนส่วนน้อย แล้วก็คนส่วนน้อยที่สุด คนส่วนมากเนี่ย แสวงหาปากท้องใช่ไหมตกเย็นมีข้าวกรอกหม้อละมีขนมตกข้าวมีข้าวมีขนมตกกระเพาะละแล้วก็มีที่ให้ซุกหัวนอนอ่ะแค่เนี้ยมีดูหนังฟังเพลงบันเทิงอะไรเงี้ยก็ happy ละแล้วถามว่าแค่มีกินมีกินอ่ะคนกับสัตว์ต่างกันไหมลูกแค่คนกับคนแค่จากเราว่ามีกินอ่ะคนกับสัตว์ไม่ได้ต่างกันเลยถูกไหมเราต้องเอาชนะ appetite เอาชนะ ปากท้องอ่ะแต่ว่าบางทีชาวบ้านตาสียายสาหรือว่าคนรวยแต่ว่ามีการศึกษาแต่วัตถุนิยมอ่ะมันก็จะก้าวข้ามตรงนี้ไม่พ้นถูกไหมคะเราต้องใช้ตรงหัวใจก็ใช้ความกล้าหาญความกล้าหาญคืออะไรทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ในสถานการณ์ที่อันตรายรวมถึงความชอบธรรมแล้วก็คนส่วนน้อยที่สุดนะคะแสวงหาเนี่ย perfection of the soul แต่ก็อย่างว่าลองมองแบบบางทีนะถ้ายังแบบยังไม่อิ่มท้องเลยอะจะมาโหแบบ curate wisdom บางทีมันก็ยากถูกไหมคะ หรือถ้าเรามีตรงนี้มีแบบมีการศึกษามากเลยมากแต่วัตถุนิยมก็จบเหตุจบอยู่แค่ pleasure โอเคนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาแล้วก็แบบเล่นการพนันอย่างเงี้ยค้าขายยาเสพติดนะคะทีนี้เพโตรบอกว่าคนส่วนมากเนี่ยหาแค่อภิไทยทีนี้การปกครองโดยคนส่วนมากมันก็คือประชาธิปไตยตามเพลโตเนาะคนส่วนมากเนี่ยก็คือประชาธิปไตยปกครองโดยคนส่วนมากถูกไหมคะแต่ถ้าคนส่วนมากเนี่ยยากจนและด้อยการศึกษาแต่ถ้าคนส่วนมากยากจนและด้อยการศึกษาก็จะถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของนักการเมืองที่ขี้โกงทันทีแต่เพลโตพูดประโยคนี้มา 2,000 กว่าปีแล้วเนาะบางทีนักการเมืองเขาให้เราอ่ะเขาให้เราเนี่ยถามเถอะเขารักเราหรือเปล่ารักเราไหมจริงใจเราไหมหรือแค่อยากให้เราไปคูหาเลือกตั้งแล้วก็ติ๊ก ติ๊กแล้วก็ผมมาจากการเลือกตั้งดิฉันมาจากการเลือกตั้ง ถูกไหมคะโอเคนะ เพราะฉะนั้นเพโตต้องการ สนับสนุนปกครองโดยคนส่วนน้อยแต่ปกครองโดยคนส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ของคนส่วนมากโอเคนะปกครองโดยคนส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ของคนส่วนมากนะคะ oligarchy แต่ถ้าปกครองส่วนน้อยเพื่อผลประโยชน์ตัวเองก็จะกลายเป็น tyranny ไปแล้วก็เพโตสนับสนุนราชาปราชญ์ปกครองโดยคนคนเดียวแต่ราชาปราชญ์เนี่ยต้องเก่งทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมโอเคนะคะก็ตามการ์ตูนนี้เลยเนาะขอบใจเด็กๆนะคะสวัสดีค่ะ